ออกมาด้วยกันทั้งหมด 9 เฉดสีนะคะ ไม่ได้ถึงกับเป็นน้ำมากชอบมากๆ น้ำอยู่บนปากแกมนะ รุ่นนี้เนี่ยเวลากินข้าวกินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ย ความที่เป็นเนื้อสี สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับรีวิวลิปตัวใหม่ล่าสุดจาก 4u2 นะคะ นั่นก็คือคุณน้องคนนี้เลยค่ะ 4u2 jelly tint นะคะ น้องเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด 9 เฉดสีนะคะ น้องแกมได้มาครบเลยวันนี้นะคะ แกมก็จะมารีวิวเนื้อเขาเหมือนเดิม มาสวอชเฉดสีให้ทุกคนดู มารีวิวความติดทนนาน ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง มีข้อเสียไหมนะคะ วันนี้จะมาบอกกันเต็มๆไปเลยในวิดีโอนี้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูสวอชสีกันนะคะ คุณน้องคนนี้นะคะ มีวางขายอยู่ 9 เฉดสี ราคาแท่งละ 159 บาท หาซื้อได้จาก Shopee Lazada EVEANDBOY Watsons เหมือนเดิมเลยนะคะ 4u2 jelly tint ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับคำเคลมที่ว่าจะเป็น lip tint เยลลี่เนื้อนุ่ม ให้ความละมุนนุ่มเบาสบายปากนะคะ สีสวยชัด ทิ้ง stain ไว้ที่จะติดทนตลอดทั้งวัน แล้วก็ทำให้สีปากไม่ซีดสวยสับฉบับสาว Y2K ทาปุ๊บน่ารักปั๊บ แล้วก็ยังให้สีสวยแซ่บสุดๆนะคะ เคลือบริมฝีปากแล้วก็ไม่ติดแมสนะคะ อย่างแรกนะคะมาดู packaging กันก่อนนะคะ packaging ของเขานะคะ จะเป็นลิปจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยก็จะมีโทนสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เวลาเพื่อนๆเลือกซื้อแต่ละสีเนี่ยแนะนำว่าให้ดู swatch อย่าดู packaging เพราะว่าสี packaging กับสี lip tint เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลือกดู swatch เอานะคะ แล้วก็เวลาเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอลิปจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ แกมีความรู้สึกว่ารุ่นนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเพราะเนื้อเขาหรือว่าตัว applicator เขาแกมจะต้องค่อยๆแบบอ่ะออกมาแล้วก็ต้องอีกหนึ่งรอบอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยเหมือนแบบอาจจะแกไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเขาหรือว่า applicator ที่จะต้องจุ่มหลายรอบนิดนึงเนี่ยเนื้อตัวนี้นะคะ จุ่มออกมาแล้วใช่ปะเขาจะมีความเป็นเจลลี่ไม่ได้ถึงกับเป็นน้ำเหมือน lip tint ยี่ห้ออื่นๆนะคะ เป็นสีแบบนี้ ทาไปบนปากเราแล้วเขาจะเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็กลายเป็นเนื้อ matte นะคะ เป็นเนื้อ matte ที่มีความเบาสบายปาก แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะใด ๆ จูบแล้วก็หลุดออกมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่เยอะ น่าจะติดแมสน้อยมากๆนะคะ แต่จะบอกว่าความ matte อันนี้เนี่ย บางคนที่ไม่ชอบลิปเนื้อ matte อ่ะอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันรู้สึกแบบ matte ไปนิดนึงนะคะ ว่าสำหรับแกมคนที่ชอบลิปเนื้อ matte มากๆเนี่ย อันนี้เป็นความ matte ที่แบบกำลังพอดีมากๆเลยค่ะ ชอบเนื้อมาก เป็นงาน lip tint ที่ทาแล้วสวย เนื้อเบา เพิ่มสีได้ประมาณ light ถึง medium อ่ะไม่ได้สามารถกลบสีริมฝีปากได้ขนาดนั้นนะคะ ก็จะเหมือนงาน lip tint ปกติ แกมีความรู้สึกว่างาน lip tint ปกติอ่ะออกแนวแบบเป็นน้ำซะด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้นะคะรีวิว packaging รีวิวเนื้อเขาไปแล้วนะคะ มาดูสวอชของทั้ง 9 เฉดสีกันบ้างต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าความยากของการสวอชวันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าแต่ละสีเนี่ยเขาจะทิ้งสี tint ไว้ เพราะฉะนั้นมันยากมากๆที่ทาสีต่อไปแล้วแบบจะไม่เห็นสี tint น่ะทุกคน แกมก็เลยใช้คอนซีลเลอร์นะคะ กลบสีปากก่อนไม่งั้นเนี่ยเวลาแกมทาไปเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะทำให้แกมต้องลงคอนซีลเลอร์เยอะนิดนึงก่อนที่แกมจะทาสีต่อไปนะคะ แต่ว่าแกมจะพยายามให้เพื่อนๆเห็นสีให้ชัดเจนมากที่สุดนะคะ ว่าแล้วก็ไปดูสวอชทั้ง 9 เฉดสีที่แกมสวอชไว้กันเลยค่ะ ดูสวอชกันไปครบแล้วทั้งหมด 9 เฉดสีนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะในบรรดาทั้ง 10 เฉดสีนี้นะคะ ชอบทุกสี อันนี้ไม่ได้อวยนะทุกคน คือเพื่อนๆจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคอลเลกชันไหนที่แกมบอกว่าสีนี้แกมไม่ชอบ แกมก็จะบอกตรงๆเลยว่าไม่ชอบ แต่ว่าทางคอลเลกชันนี้นะคะ เป็น lip tint 10 เฉดสีที่แกมมีความรู้สึกว่าทาได้แล้วแบบลุคยังดูสวยยังดูปังยังดูจึ้งอยู่นะคะ ชอบทั้ง 10 เฉดสีเลย แต่สีที่แกมทาแล้วแกมมีความรู้สึกว่าชอบมาก ชอบมากๆ ชอบแบบมาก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 นะคะ ก็คือสีตั้งแต่อันนี้โอเค ไล่เลยนะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 6 สีที่แกมชอบมากๆ นั่นคือเบอร์ 02 05 06 07 08 09 ไล่ไปเลย 6 สีนี้ที่ชอบมากนะว่า lip tint ทั้งคอลเลกชันนี้ของ 4U2 นะคะ เป็นสีที่แกมทาได้ไม่ทำให้หน้าแกมแบบ ดูแปลกอะคือเอางี้ลิป tint บางรุ่นที่แกมเคยทามานะ หน้าแกมหมองมากๆ แล้วด้วยความที่ว่าแกมเป็นคนที่มีริมฝีปากแบบสีค่อนข้างชัดแต่ทุกคน ทาลิป tint ไปแล้วอะมันดูแบบมันดูไม่คือ มันดู look ไม่สวยมันแต่ว่าลิป tint รุ่นนี้นะคะ มีเฉดสีสวยๆน่ารักน่ารัก ตุ่นตุ่นสดใสสดใสให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ใครที่ชอบสี tint เข้มๆอะไรเงี้ยก็ดูจากเฉดสีได้เลยว่าสีไหนเข้มหรือสีไหนอ่อนนะคะ เลือกเอาได้เลยแกมีความรู้สึกว่าทั้ง9เฉดสีนี้สีสวยมากๆ ในส่วนของความติดทนนานนะคะ ไม่หลุด ขอกินน้ำนิดนึง คือพอกินน้ำเนี่ย สีที่มันเข้มๆเนี่ย มันจะหลุดไปนิดนึง แล้วก็จะทิ้งความแบบเป็น tint ระเรื่อระเรื่อชมพูชมพูไว้แป๊บนึง อันนี้ยังพอเหลือน้ำอยู่บนปากแกมนะ เนี่ย ออกมาน้อยมาก หลุดนิดนึงอ่ะทุกคนเนี่ย เขาจะเหลือ ทิ้งไว้ประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเวลากินข้าวกินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ย ความที่เป็นเนื้อสีอ่ะมันก็จะหลุดออกไปบ้าง แล้วมันก็จะเหลือ tint สีละเลื่อละเลื่อไว้บนปากของเรานะคะ ซึ่งสวยมากๆ ใครที่เป็นสาวกลิป tint นะคะ บอกเลยว่าลองได้เลยเป็นคอลเลกชันลิป tint ที่แต่ละสีเนี่ยสวยมาก ไม่ได้สีแบบโอ้โหจัดจ้านจนเกินไปจนแบบแกมทาไม่ไหวอะผิดคาดรู้ปะตอนแรกกะจะไม่ทำรีวิว แต่พอมาทำรีวิวแล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ยแกมแบบชอบทุกสีเลย ชอบเนื้อ ชอบสี ชอบความเป็น tint ชอบความเบาของเขานะคะ เลือกเอาได้เลย 9 เฉดสีนะคะ เดี๋ยวไงแกมทิ้งพิกัดทุกๆอย่างไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หวังว่าสวอชนี้แล้วก็รีวิวนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่าง ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะ ส่วนนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ